นี่เหรอมึงปล่อยมันอยู่นี่เหรอปล่อยมันทำอย่างนี้เหรอถามหน่อยดิ กูเหลือว่ามึงจริงเลย มึงกับคนไทยไหน เอามา มาดิ ใครห้ามมันดิ
พอพอ ต้องเป็นอะไรกันได้
ห้ามไหมเราเห็นเหตุการณ์ไหมคะวันที่เขาทำร้ายอะค่ะ
นั่นไงฮะ ตอบได้ไหม
ขอไม่พูดอะไรดีกว่าค่ะตอนนี้มีแต่คนพูดว่าหนูทั้งนั้น
อืม ต่อคำถามต่อมีไหม
ตอนนี้มีอะไรอยากจะบอก เหตุการณ์ที่เกิด กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
อ๋อ
คือถ้ามันย้อนเวลากลับไปได้นี่เรา อยากจะยังไงยังไหมคะ
ก็ถ้าเป็นไปได้หนูก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นหรอกค่ะ
เอา
อืมเขาข่มขู่เรายังไงบ้างอะคะเวลาเขาทำร้ายลูกเนี้ยค่ะ
เขาไม่ได้ข่มขู่เราแต่กลัวเรากลัวเขาจะไปทำลูก
อืม
ที่ผ่านมาเขาทำร้ายเราหรือว่าลูกหรือว่าทำร้ายแค่ลูกอะไรอย่างเงี้ยคะ
ทำร้ายให้ลูกค่ะ
เคยทำร้ายลูกคนโตบ้างไหมคะ
ไม่เคยค่ะ
ทุกครั้งที่ต้องทำร้ายลูกคนเล็กนี่คือเป็นเพราะสาเหตุอะไรยังไงอะคะ
มาเขาก็ถามอะไรเงี้ย
ให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะครับ แม่เราได้พูดคุยกับเขาไหมครับเมื่อสักครู่นี้
ไม่ค่ะ
เราเห็นเขาแล้วรู้สึกยังไง หลังจากที่เขาทำกับลูกเราขนาดนั้น
เสียใจมากค่ะ
เสียใจ
โกรธด้วยเพราะทุกอย่างมันผิดที่หนู มันผิดที่หนูเอง ถ้าหนูไม่คบกับเขา ลูกก็ไม่เป็นแบบนี้ อยู่แค่ ก็จะไป หาที่อยู่ใหม่กับลูกสองคน จะไม่เอาความเดือดร้อนมาให้ครอบครัวแล้ว